เอา เปิดไว้เปิดมา
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านครับผมอยู่ผมก็ช่องสารคามดั้มซิ่งครับผมช่องดั้มซิ่งดินด่วนครับอ่ะก็ประกอบเรียบร้อยครับเอาแบตใส่ครับ อ่ะมาดูว่าจะสตาร์ทติดหรือเปล่าครับรถจอดอยู่4 ปีกว่าเกือบ5 ปีครับ <coughs> พวกยางพวกอะไรก็ ว่าไฟออกอยู่เผาหัวไม่ได้ทำ
เอาไปแจกมา
เอาไงวะ
เอาหัวโตไหม
หมุนขึ้น
บอกว่ากระเบียดให้มันเป็น ตัวนั้นสองล็อกไหมเผาหัวไหม
นั่นแหละมันขึ้นรูปเอาหัวอยู่นะ
เออนั่นแหละมันขึ้นรูปเผาหัวอยู่ให้มันเผาจากสองเทียเออให้มันดับแล้วก็ ปิดไหมแล้วเปิดไหมให้มันดับสองเทีย ดูว่าจะติดหรือเปล่าครับรถจอดนานครับ
มาเมื่อไหร่
สายงานครับ
เอาเติม
โอ้ ติดเสยปะ เอออย่าเฝ้าเหยียบน้ำมันเชียงทั้งคืนครับ ติดแล้วครับโอ้แจ๋วแจ๋วโอ้นายสั่งไปวะนายสั่งมาไปนายสั่ง <laughs> นายสั่งอันนี้นายสั่งฝ่ายยังครับ โอ้ติดเสยวะ แน่นอนจริงๆครับ เครื่องยังแจ๋วๆอยู่เลยครับ ไหนแม่มันนะ มันก็ติดได้เลยนี่ โอ้โห เอานิ้วไปใส่บ่ได้เลยดิ
อ้าวมันติดบ่
บ่ห้ามมาติดเดี๋ยวต้องขึ้นแม่แรงแล้วก็ ปรับน็อตเบอร์22เอาแมงก็หมุนเลย คือมันลงเอง บ่ต้อง
มันเหล็กหมุนลงมา
ติดเสยครับ รถไม่ได้ขี่นานเพราะว่าผมก็จอดไว้ซื้อครับไม่ได้ขี่ครับ ติดเสยครับ เอา <laughs> โอ้ย ติดว่าน่ะไฟเลี้ยวซิ่งครับไฟเลี้ยวซิ่งนะ มาโอ้ขานั่นซ่าวะขานั่นซ่า ทางนาออกวะ
มันบ่มีเลยนี่
ฮะ
มันเหยียบบ่มี
ทางเงียบปะแจ็คสเปโร่
มาเมื่อแล้ว
ฮะ
เดี๋ยว40 บาท
แต่ โอ้ ติดแล้วครับ โอ้ เราจะได้ใช้งานกันแล้วไปหัวหน้ากีไปว่าได้ล่างมันนะไม่ว่าท่านได้ติดดอกหัวหน้าเสียง มาติดเสือแล้ว
เอาไม่ติดป่ะ
มีแผ่นมาเดี๋ยว แผ่นออกมาไหนวะ
โอ้เสียงหวดป่ะ
แผ่นออกอ๋อมันมีแผ่นด้วยดิ
มี
มันเอวหนาปัดตัวนี้ออกมา แผ่น
สงสัยบ่มีป่ะ
ไอ้
เสียแฟลชได้นะ วันละติดเซฟละ โอ้แผ่นซีดีครับ
เอาใส่เปิดเบิ่งแล้วนะ เอา
พวกคอนโซลก็ยังสวยอยู่เลยครับ มาเสียดออกดีๆก็ได้แล้ว ก็เหลือเช็คระบบแอร์ครับ ดังอยู่ดิ อันมีแฟลชได้เสียบติดเลยนะ ติดแล้ว บุญยังไงนะจะฝ่าไปงมยังเสียง ติดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะยกหนาขึ้นจังไหนเพราะว่าเลี้ยวมันจะติดครับ น้ำมันอา
มันบ่เขา มันหน่อย
จจะน้อยครับ น้องนาลองดับเคียงสตาร์ทไหมกันนะ
มันเรียนวึดวึด
น้ำมันมาเต็มครับ เฮ้อเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับ แน่สิได้ขี่แล้ววันนี้ฮะ
สิ่งเลยนะ
มันต้องเปลี่ยนน้ำมันเคียงไหม เช็คไหมบดเปลี่ยนน้ำมันเคียงแบบ ไล่พวกน้ำมัน
ยังไม่
ติดเฉยครับเขาหัวสองเกียร์สตาร์ทติดเลย ไอ้นี่ยางน้ำเคียงเสียงเอาไว้หันละครับ คิดไว้ บ่ติดซามันใส่แฟลชได้ยังติด
มันเรียนอยู่เฉยๆเลย
คอมแอร์ยังใช้งานได้ไม่รู้ว่าใช้งานได้ไหมเนี่ย ต้องไปลองเช็คดูครับตัวนี้ครับ ให้เขาจะเช็คคอมให้บ่สั่งกับเปลี่ยนคอมไหม ก็ใส่ได้เรา เพราะว่าพวกระบบมันจะบ่รั่วเด้
โอ้ สีงามเหรอ
น้องยิ้มครับน้องยิ้ม ไม่ต้องเอาขึ้นครับเพราะว่าชี้บ่ได้แท้แล้ว ติดเลยนี่ เมียกับเปียแล้วครับติดเลย สตาร์ทติดแล้ว ต้องล้าง พวกเครื่องพวกเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับแล้วก็ดูไล่น้ำมันเบรกครับ น้ำเบรกน้ำมันคลัตช์ โอ้กูส่งมาทางนี้เขานะ หัวหน้าที่หมอกเปลี่ยนน้ำหม้อน้ำครับ ให้น้ำเก่ามันดูดขึ้นทางเทิงครับ นี่มันจะเป็นละอองน้ำขึ้นครับเห็นไหม น้ำขุ่นๆนี่ไปอยู่ทางเทิงครับ นี่ภาษาสร้างเขาเห็ดครับ เก่งแท้วะ น้องข่อย กูว่าแล้วบักนึงมันสิงมเสียงหันกูว่า ทอหนาเผาครับ โอ้ซุ่มล้อครับโผล่ออกมาครับ รถวัยรุ่นครับรถวัยรุ่น บ้านแล้ว อันนี้ก็สามารถขี่ได้แล้วครับ ก็อะแดปเตอร์ใส่เรียบร้อยครับโอเคแล้ว รถก็รถใช้งานก็เป็นรถแม่ครับอันนี้ก็เป็นรถตัวเองครับ รถเจ้าของเองเลยครับคันนี้ครับ แล้วก็ทำการ เขาจะทำการแกะสติกเกอร์ตัวนี้ออกครับ หรือว่าจะบ่แกะ เดี๋ยวติดอุ้ยดั้มซิ่งครับ นี่ น้ำมันจะวนครับนี่น้ำมันจะวนครับ ตัวเก่าไม่ได้ขึ้นมาครับตัวใหม่จะลงไปครับ อะไรรถมีหมดครับอะไรรถคันนี้ครับ พวก ครอบดิสก็มีครับถอดออกไม่รู้ว่าเกียร์ตาเอาไว้ไหนครับ ขี่ได้ครับหัวหน้าซีหมอไปเปลี่ยนยางครับมาเมื่อกี้ครับ นี่ยางได้เส้นใหม่แล้วครับนี่ เปลี่ยนยางไหมครับเส้นนี้ครับ
ว่า4,000นี่ครับ
อ๋อ4,000เนี่ยนะ
ว่า4,000ครับ
ของยังเนี่ยโยโกฮาม่าบอกเขายัง มีน้ำหยดออกครับต้องดู หม้อน้ำครับ นี่หัวออกนี่ โอ้นี่ โอ้มันคือห้อนแต่วะ
ต้องล่างไหม
ยังว่าน่าจะหม้อน้ำตัน
เดี๋ยว
ฮะ
ตอนนี้เหรอ
ห้อน ต้องไปล้างหม้อน้ำไหมนะ ต้องตรวจเช็คสภาพครับก่อนใช้งานครับ หน้าคอมน่าจะใส่ได้อยู่เดี๋ยวต้องเปลี่ยนคอมลองมึง แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ ขั้นตอนแรกต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์ครับ เพราะรถใช้งานแต่ก่อนที่ใช้งานได้ปกติเพราะว่าผมก็จอดไว้เฉยๆครับ4 ปี เกือบ5 ปีครับ4 เกือบ 5 4 ปีกว่าเกือบ5 ปีครับ บ่ได้สตาร์ทจักเทียเลยพี่น้อง จอดไว้จะว่า นี่ที่เดิมเขาที่จอดไว้ครับ
สารสายตาเขาไหม
มันนาดับเคียงก่อนปะเครื่องไหนขึ้นลั่นไว้ มันเป็นหม้อน้ำร้อนๆไหมสงสัยหม้อน้ำตันมา เดี๋ยวเราต้องถอดไปล้างหม้อน้ำครับ
เลาะนั่นละกูเห็นมึงบายอยู่เลาะนั่นละ
นี่ครับจอดไว้ตั้งปี58ครับ58 59 40เฮ้ย58 59 40นะโอ้ยตายวะกู 58 59 60 61 62 63 6 ปีนะครับ
8 5 9 4
โอ้
โอ้ยรถอีหยัง
58 58 59 6 59 40วันนี้ไหม
นะ เป็นแล้ว
อ่ะโอเคครับเรียบร้อยครับเดี๋ยว ต้องรอเช็คน้ำมันของน้ำมันเครื่องครับสตาร์ทติดแล้วเรียบร้อยครับเอาแบตรถไถมาใส่ติดชึมเลยครับทีเดียวครับ แต่คลิปนี้บ๊ายบายครับผมโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับฝากติดตามและคอมเมนต์เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมช่องอิสระคามนำซิ่งครับผมช่องวินนำซิ่งดินด่วนด้วยนะครับผม หัวหน้ากีวีคุ้มเพียงเสียงอะไรแนวพันมัง ว่าบริยูซื้อดอกเหมือนฮัลโหลคันนี่ หึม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 บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
เมื่อได้เห็นเอาเบิดดีครับ